สวัสดีครับ ช่องครูกอล์ฟ ชาแนล วันนี้นะครับ นี่ครับพามาเก็บผักกาดเขียว หรือผักกาดตีนหมีหรือผักกาดหินนะครับ แล้วแต่สิเอิ่นนะครับ สิเก็บไปยังครับ เก็บไปคั้นส้มนะครับ เพราะว่ามันแก่แล้วนะครับ มันแก่แล้ว มันเริ่มแก่แล้วนะครับนี่อันนี้ผมลวกไว้ตอนวางเว้นนะครับ ให้มันเหี่ยวก่อน เวลาเราจะเอาไปทำผักดองหรือเอาไปส้มผักนะครับเราต้องถ่ายให้มันเหี่ยวก่อนมันก็สิคั้นง่ายนะครับ โอเคไปมาเก็บน้ำกันครับ ปลูกเองนะครับ ครับผมปลูกเองครับปลูกเอง กรอบมากเลยครับ กรอบมาก เดี๋ยว ดึงเอาไป จริงๆไอ้ ได้มาแล้วบ้างแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง พี่อันแม่บ้านที่โรงเรียนเพิ่นปลูกไว้ข้างหลังโรงเรียน เพิ่นเอามาให้ครับ ก็ได้มา หน่อยหนึ่งแน่แล้ว อันนี้ผมจะเอาไปเพิ่ม กรอบมาก กินกับป่นก็ได้นะครับนี่กินกับป่นก็อร่อย ต้นนี้โดนมดกินแล้วนี่ ได้ละต้นนี้เนาะ อันนี้มดเริ่ม กินแล้วนั่นมดเริ่มกินรากมาแล้วนั่น มดเริ่มกัดรากแล้ว สวยเลย แก่แล้ว ส่วนใบนี้ก็เอาปล่อยไว้ให้เป็นปุ๋ย ต่อไปนะครับ กรอบมากเลย ไม่ต้องกลัวช้ำนะครับ เพราะว่า เราจะเอาไปคั้นอยู่แล้วนะครับ เราจะเอาไปคั้นอยู่แล้ว เราบ่ต้องกลัวมันช้ำนะครับ แซ่บเด้อครับ ไผบ่เคยกินก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เอาไปคั้นส้มเองเลย วันนี้น่าจะไม่ได้คั้นหรอกครับ น่าจะได้คั้นพรุ่งนี้เนาะ เก็บไว้เพราะว่าต้องรอให้แบบเขาเหี่ยวก่อน เอาให้เราเหี่ยวก่อน วันนี้ผมจะเก็บไปหมดเลย ค่อยปลูกใหม่ อันนี้ปลูกแบบออร์แกนิก 100% เลยนะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีใดๆ ทั้งสิ้น มีแต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ ไม่มีการฉีดยาใดๆ ทั้งสิ้นนะ อีกสองต้น ต้นเล็กๆ เดี๋ยวเอาไปล้างครับ ทีนี้ นี่นะครับ ได้กะละมังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับ เอาไปล้างแล้วก็เอาไปตากแดด ตากลมให้เพิ่นเหี่ยวก่อน แล้วเอาไปคั้นส้มนะครับ มา ในสวนผักนะครับ ก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาเล็กๆ นะครับ อันนี้เลี้ยงปลาดุกกับปลาหมอนะครับ เลี้ยงปลาดุกกับปลาหมอนะครับ แล้วก็ ปลูกผัก อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ค่อยงามปานใดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักที่ลงใหม่ เป็นคะน้าก็มีนะครับ นี่คะน้า คะน้าก็กำลังสวยเลยครับนี่ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนี่กำลังแบบ สวยเลย อันนั้นจะเป็นต้นหอม หอมแดง หอมแดงก็กำลังแทงยอดออกมานะครับ หอมแดง อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว ผักอีตูนะครับ ชะอมมันเกิดยอดนะครับ มันปงยอด เดี๋ยวจักหน่อยนี่ครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไป ปุ๋ยคอกเข้าไปนี่ เกิดยอดนะครับ ไปล้างผัก มาล้างครับผม ล้างผัก ล้างก่อน เราจะล้างอยู่ประมาณสามน้ำสี่น้ำนะครับ ถึงจะเอาไปผึ่งแดดไว้ให้มันแห้ง ให้มันเหี่ยวนะครับ ค่อยเอามาคั้นนะครับ ล้างสามสี่น้ำครับ อันนี้เป็นน้ำแรก แกะออกทีละก้าน ครับผมผักกาดนะครับ ที่เฮาเก็บเมื่อวานนะครับ เก็บเมื่อวานนะครับ ก็เอามาตากแดดล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดไว้ให้มันเหี่ยวนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาเฮ็ดผักดองนะครับ ตากแดดไปแป๊บนึงครับ ตากบ่โดนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หั่นให้มันเป็นชิ้น หั่นเป็นสิ่งพอดีคำนะครับ พอดีที่เฮากินเนาะ หั่นเสร็จแล้วค่อยเอาไปคั้นนะครับ ไปดูกัน โอ้ พี่น้อง หลายแฮงครับ อันนี้คือผักที่เฮาหั่นเรียบร้อยนะครับ ล้าง หั่นแล้วนะครับ ก็เอามาล้างทำความสะอาดนี่ประมาณสองน้ำนะครับ แล้วก็มาคั้นกันเลยครับ คั้นก็บ่ยากครับ ใส่แค่เกลือนะครับ คั้นนะครับ ใส่เกลือแล้วก็คั้นไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาเกลือใส่ก่อน ครับ ใส่เกลือ คือเฮาสิคั้นอยู่ประมาณสามเทื่อนะครับ คั้นแล้วล้าง คั้นแล้วล้างน้ำออก แล้วก็คั้นเทื่อที่สอง แล้วก็เทื่อที่สาม แล้วก็ล้างน้ำออกนะครับ คือกันนะครับ ทั้งสามเทื่อเลยนะครับ อันนี้ใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือบ่ต้องย้านเค็มนะครับ เพราะสิคั้นให้มันน้ำออก ขออนุญาตใส่มือคั้นแบบบ่ได้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามือล้าง ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราคั้นกินในครัวเรือนนะครับ เราบ่ได้คั้นขาย ก็สิว่า เอ้ย คือบ่ใส่ถุงมือ ก็จะว่าซี้นะ ก็บ่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าบ่มีถุงมือนะ เอาง่ายๆ นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีใบผักอันนี้นะครับ ผักแป้นนะครับ นี่ ใบผักแป้นนะครับ เห็นว่าเริ่มสังเกตเห็นว่าน้ำเหลืองๆออกแล้วยังครับ มีแฮงเท่าใดใส่ไปเท่านั้นเลยครับ ผักดูเหมือนจะเยอะนะครับ ดูเบิ่งคือจั่งสิหลายนะครับ แต่ว่าพอคั้นแล้ว พอคั้นจนมันเหี่ยวแล้ว มันสิเหลือนิดเดียวนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือเฮาคั้นรอบแรกนะครับ เห็นบ่ จากผักที่แบบหลายๆเมื่อกี้นะครับ คั้นออกมาแล้วครับ รอบแรก เหลือส่ำนี้นะครับ พอคั้นรอบที่สองก็สิน้อยลง น้อยลงนะครับ เพราะว่าผักมันหดลงนะครับ หลังจากนั้นทำยังไงต่อนะครับ ผมเห็นบ่ครับ จะเห็นว่ามีน้ำออกนะครับ น้ำเขียวๆออก หลังจากนั้นครับ เฮาก็เอาผักนี่นะครับ มาล้าง ล้างน้ำก่อนนะครับ เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำเกลือออกก่อนรอบหนึ่ง
เอ้า มันผู้ใด
ล้างน้ำเกลือออกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับผม
ไปสองคนนะ
แม่น
เอาบ่ทันจับ
ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชม มาให้กำลังใจนะครับ ช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ภารกิจนะครับ ผักดองนะครับ ส้มผักนะครับ เดี๋ยวมันเป็นแล้วนะครับ สิพาพี่พาน้องกินนำกันนะครับ ส้มผักนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะฮะ ลองไปทำดูนะครับ ใครยังไม่ลองทำ ใครยังไม่เคยเอามะพร้าวน้ำหอมใส่ดองผักนี่ บอกเลยนะครับ ทำแล้วกินแล้วจะติดใจ โอเคครับผม โอ้ มดแดง <laughs> มดแดง เป็นแย่ไข่มดแดงมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ